ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus
ไปเลยนำเลยนำเลยนำเลย
นำเลยคืออะไรวะ
ไปไปไป
โอ้ยโค้ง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 เออ มึงเบาหน่อยช่องแจ้งไอ้
นำเลยพี่ยังเรียกกันเลยครับ
นำ เลย ไม่แตะเบรกหน่อยวะ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยลูกกูยังเล็กลูกกูยังเล็กไอ้เช้งไอ้เช้งไอ้สมเช้งไอ้ยี่
แปดไปหน่อย
อุ้ย
แปดเก้าสิบเบรก
ไอ้
ตี
เอ้ยเอ้ยสัส
อืม
เอ้
อืม
ยไอ้เช้งไอ้เช้งโอ้ย
อื ม วันนี้เราแก้ปัญหากับรถ เอช วัน คันนี้โอ้ยผมบอกเลยว่าเรื่องเยอะครับเรื่องเยอะคือมันรื้อทั้งหมดเลยรื้อทั้งคันเลยยกหมดเรารื้อออกมาเป็นกองเลยเสื่อมสภาพครับเสื่อมสภาพเป็นฝุ่นหมดเลย โอ้เปลี่ยนหมดทั้งคันจะเป็นรถของใคร ฝากติดตามช่วงหน้าครับ
ส้มเช้ง รถพี่เสร็จหรือยัง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโอ้ย
โอ้เพิ่งเจอตัวจริงพี่
เหมือนกันเลย
เจอแล้วต้องเซลฟี่หน่อยพี่
อ้าวโอ้ตาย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 
อืม เซลฟี่หน่อยพี่หน่อย ที่พี่สั่งไว้เนี่ยตรวจเช็คให้หมดเลยอะไหล่เนี่ยยับ
บอกว่าใครยับมึงหรือว่ารถ
รถยับเลยครับพี่ จัดให้ full set โช้คหน้าโช้คหลังโช้คหน้า Profender ฟิต ข้างหลังเป็น Queen ตัวใหม่ล่าสุดปรับเซตน้ำหนักแบบเฉพาะคันนุ่มหนึบด้วยสปริงพิเศษสูตร
อ๋อ
เอ ซี performance ของช่วงล่างต้องสมบูรณ์ต้องนุ่มนะขับดีแล้วก็เบรกพี่ป๋องบอกเบรกไม่ค่อยดีเบรกไหล
ครับ ใช่
เปิดมาพี่รื้อมาคาลิปเปอร์ออกมาไม่ครบเพราะเบรกกินไม่เท่ากันต้มคาลิปเปอร์แล้วก็เปลี่ยนจานเบรกเป็น Nexter Spec Pro ผ้าเบรกเป็น Nexter Spec Pro ไหนๆทำแล้วเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำใหม่แล้วก็น้ำมันเครื่องพี่ถ่ายมั้งเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ลืมถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายแล้วน้ำมันเครื่องตัวเอง
หลังๆก็ไม่ก็มีแล้วกู
ไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องรถ
เหลือแต่เสียงลมฟิตฟิตฟิต
เป็นไม่ได้ ของเหลวทั้งระบบเปลี่ยนใหม่หมดพร้อมกับน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายลูกยางกันกระแทกหน้าหลังเปลี่ยนครับปีกนกก็เปลี่ยนพวกลูกบากจุดต่างๆแล้วก็โหล้อพี่ป๋องขี้กากขึ้นล้อพี่
กูเป็นคนที่ขับรถอย่างเดียวกูไม่รู้เรื่องรถเลยไม่รู้เรื่องรถสักอย่างหนึ่งมีหน้าที่ขับขับอย่างเดียว
พี่ พี่ขอโทษนะพี่ขี้กากไม่ขึ้นรถขึ้นล้อพี่อ่ะ
เอออุ้ย เหรอ ขึ้นล้อเลยเหรอ
ใช่
คือมึงหมดสภาพเลยเหรอ
มันขี้กากขึ้นแล้วมันไม่สวยแล้วก็ล้อไม่ค่อยกลมผมเลยส่งล้อให้เลือกครับพี่
เหรอ เอากูเห็นละ
อ่า
กูเลือกไปเรียบร้อย
อ่า เอส เอส ดับเบิลยู ลายนี้ก้านวายโคตรทันสมัย
โอ้โหสวยมาก สวยมาก
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วพี่
แต่นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับพี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ทั้งหมดคือที่บอกไปเนี่ย
สมบูรณ์เลย
จัดให้สมบูรณ์เลยเพื่อหาความรู้หน่อยไม่รู้ว่าไอ้รถใหญ่อย่างเงี้ยมันโหลดได้ไหม
ใช่ ในความรู้สึกของพี่ป๋องในความเข้าใจของพี่ป๋องต้องการโหลดเพื่ออะไรก่อน
ให้มันเท่
ให้มันเท่
เออไม่งั้นมันพอสูงมันแบบแม่งไม่วัยรุ่นไง
ครับ
พอโหลดมันจะได้แบบเฮ้ยดูซิ่งไว้อะไรเงี้ย
มันไม่เฟี้ยวอ่ะ
เออ แค่อยากได้รูปเท่
ที่พี่เข้าใจว่ารถโหลดอ่ะเพื่อจะได้ให้ทรงสวยแล้วก็ให้ไม่โคลงใช่ไหมครับแต่จริงๆพอเราโหลดลงมาปุ๊บเนี่ยระยะการกระแทกของใต้ท้องรถมันจะเหลือน้อยลงพอเหลือน้อยลงสิ่งที่ตามมาคือขัดความนุ่มขับความสบายไปเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้รถมีการทรงตัวที่ดีเราแค่ปรับปรุงช่วงล่างให้เหมาะสมเปลี่ยนโช้คอัพเปลี่ยนสปริงและที่สำคัญ
ครับ อ่า
signature ของเราครับกันโคลงขั้นเทพครับ
อ๋อเหรอ
การยึดเกาะถนน performance จะดีที่สุดก็คือต้องกันโคลงจาก เอ ซี Power
อ๋อนี่ไง เอ ซี Power นี่ไง
ใช่ครับจะทำให้การทรงตัวการขับขี่ของเรานั้นมีความสบายมากขึ้นครับพี่ป๋องกันโคลง เอ ซี Power จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวเป็นหลัก พี่ป๋องก็จะจู้ไหม
เออขอบใจไว้
ไม่ใช่พี่
เอามาก่อนสิ
เออ
โอ้ยคนให้ยื่นมาทั้งกล่องไม่ยื่นทิชชู่มาล่ะเออ
รถผมเองก็ใช้ เอช วัน เหมือนกันเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน
จะอ่า อ่า
ผมก็จะทำช่วงล่างมาสำหรับเจ็ดที่นั่งกับสิบเอ็ดที่นั่ง
อ๋อ
ช่วงล่างไม่เหมือนกัน
ถามจริงๆมึงเป็นใครวะทำไมมึงมีความรู้อะไรแบบเรื่องนี้มันเก่งขนาดนี้วะ
เอ่อผมเป็นส้มเช้ง เอ ซี Power ครับ
<laughs> ฟังฟังแล้วกูกูเคลิ้มเลยอ่ะ
ครับพี่ป๋องมาทำที่ร้านผมทั้งทีมันต้อง number one
Sup, bruh?
Thank you Thank you
พร้อมหรือยังครับพี่
พร้อมสิครับ
พร้อมแล้วนะพี่นะ
พร้อมดิ
งั้นไปลองรถกัน เดี๋ยวจะจัดให้หนักเลย
อ่ะโอเค
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปพบกันช่วงลองรถครับ
มาเด้
ไปเลยครับพี่
ไม่มีปัญหาหรอกครับแล้วแต่ส้มเช้งเลยกูเห็นไอ้ก๊อฟเป็นจพลมาแล้วคนหนึ่ง โอ้โห
ไปเลยนำเลยนำเลยนำเลย
นำเลยคืออะไรวะนำอะไรล่ะ
นำเลยไงพี่เนี่ยพี่นำเลยครับ
นำไหน เออ ไอ้ส้มเช้งไอ้ส้มเช้งมึงเบาหน่อยไอ้ส้มเช้งไอ้ส้มเช้งไอ้ ไอ้ส้มเช้ง มึงช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบกูไม่รีบไอ้ส้มเช้ง
นำเลยพี่ยังเรียกกันเลยครับ
นำ เลย นำแปลว่าอะไร
นำไปว่ากระหน่ำเลยครับ
โอ้ เฮ้ยแต่เจ๋งว่ะ
เข้าแรงก็จริงแต่ว่าพี่ป๋องไม่รู้สึกเลยว่ามันแรง
อืม
พอคืนรถตรงปุ๊บมันก็ตรงให้เราเลยนี่คือระบบช่วงล่างที่สมบูรณ์ปล่อยมือได้เลยครับพี่
ฮัลโหล
นี่
เอ้ยโอ้โห
ยังปล่อยอยู่ด้วย
มึงนี่ไปใหญ่เลยส้มเช้ง
นี่นี่ ต่อไปพี่ป๋องขับรถไม่ต้องใช้มือแล้วครับ
ไงให้ใช้ตีนไงล่ะ รู้สึกว่าสัมผัสแรกเลยนะ
ครับ
พอมานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยค่า safety belt เนี่ย
ครับ
แวบแรกคือมันสบายแล้วมันมันมั่นใจว่ะ
ผมก็เลยอยากให้พี่ป๋องใช้มั่งครับ
โอ้ยไอ้สัส
ข้างหน้ามดตัดหน้าพี่
มึงก็ข้ามมันไปก็ได้โอ้ยมดเองโอ้ย
อ่า อันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าต้องหลบกระทันหันครับพี่
มึง อะไรนะ
จะต้องหลบรถพี่
ไอ้ส้มเจ๊ง มือเท้ากูเก่งไปหมดแล้วเฮ้ย
เมื่อกี้ลงหลุมแรงๆพี่ป๋องไม่รู้สึกเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้สึกครับ
เมื่อกี้ที่ผมลองสลาล่อมดูครับพี่
ครับครับครับ
คือเราจะได้รู้ว่าการยึดเกาะถนนที่เพิ่มเติมจากช่วงล่างที่ดีแล้วคุณภาพของล้อนะครับหน้ายางที่เหมาะสมกับแม็กแม็กก็ต้องพอดีกับล้อ
เออ
ให้มันเหมาะสมกันจะเกาะถนนได้ดีขึ้น
ครับ
โค้งหน้านำเลยนำเลยนะอยู่ซ้ายเราอยู่ขวา
เอาอีกแล้วนำอีกแล้วโอ้ย
ไปไป
โอ้ยส้มเจ๊กูเห็นแล้ว
พี่พี่ป๋องดูขวานะครับ
กูเห็นแล้ว
พี่ป๋องดูขวานะครับ
ครับโอ้ยส้มเจ๊ กูไม่แตะเบรกหน่อยวะโอ้ย
อุ้ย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 ยางไม่เหนียวพี่ยางไม่เหนียวจริง
โอ้ โอ้ยส้มเจ๊
อืม
ไอ้ส้มเจ๊โอ้ย มึงเปิดแอร์ปะเนี่ย
เปิดพี่เดี๋ยวเล็กให้สุด
ทำไมโอ้ทำไมกูร้อนเหงื่อเหงื่อกูเต็มไปหมดเลยเนี่ยมือไม้เนี่ยเปียกแฉะหมดแล้ว
นุ่มไหมครับพี่
นุ่มครับหนึบครับเอาแล้วไอ้ส้มเจ๊งโอ้ ยลูกกูยังเล็กลูกกูยังเล็กไอ้เช้งไอ้เช้งไอ้ส้มเช้งไอ้ยี่
แปะไปหน่อย
โอ้ย
ผมแถมให้พี่ป๋องข้างหน้าสิบล้อนะครับพี่
สิบล้อกูเห็นแล้วจะจะเลย
กระทันหันเลยพี่
มึงถามกูไหมว่ากูอยากให้มึงแถมไหมโอ้โห นี่กูก็รับมาเต็มๆแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองเบรกนะพี่นะอันนี้แปดเก้าสิบเบรก
จะเหี้ย
หนี
เอ้ยเอ้ยสัสโอ้ย
อื ม
ส้มเจ๊ง
อืม
เหี้ย
ผมรู้สึกเบรกแล้วผมมันพี่
โอ้โห
เวลาผมเห็นพี่ป๋องแบบ
ไอ้เจ๊งไอ้เจ๊งโอ้ยเดี๋ยวมึงลงมาต่อยกับกูเลย
อื ม
มึงนี่ชอบแกล้งคนแก่
ไปเลยไปเลยไปเลยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแปะเข้าไปเลย
โอ้โห ร้อยหนึ่งเอาที่กูก็ได้เดี๋ยวกูให้ห้าร้อยเลย กับรถเก่งว่ะไอ้เอ้ยส้มเช้ง
แถมพี่แถมพี่
มึงเคยเป็นนักแข่งรถมาก่อนปะวะโอ้โหมึงบอกกูหน่อยสิไอ้เช้ง มึงเคยเป็นนักแข่งรถมาก่อนเหรอไอ้เช้งสิบล้อไอ้เหี้ย
ไม่เคยครับพี่ ไปไปไป
โอ้ยไปไหนนะพ่อเอ้ย ส้มเช้งไอ้ส้มเช้งโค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 ้ง
แปะไปหน่อย
ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้
กลับร้านกลับร้าน
ย ขอยังไอ้ส้มเช้ง มึงดูเท้ากูดิเท้ากูแข็งไปหมดแล้วดิมึงดูมึงดู มือคือเกาะมือกูเกาะไอ้นี่แน่นเลยโอ้ย มึงดึงงัวงัวงัวเหงื่อกูดิ มึงเป็นญาติกับชูมักเกอร์เปล่าวะ
ผมไม่ได้เคยแข่งรถเลยพี่ผมเกิดมาผมจำได้ว่าผมคาบพวงมาลัยออกมาเลยครับพี่
โอ้โห ยยังไม่ต้องแข่งเลย พี่รู้ตลอดเวลาว่าไอ้คันเดิมของพี่อ่ะมันก็รถเก่าเนอะแล้วมันก็นั่งแล้วมันก็กระเด้งกระดอนอะไรเงี้ยอันนี้พี่ไม่ได้อวยมึงนะ
ครับพี่ ครับพี่
เฮ้ยเออแม่งเปลี่ยนแปลงมาจริงๆว่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ feel เดิมก่อนทำครับพี่
โอ้ยฟ้ากับเหวเลย
ระบบช่วงล่างอะพี่รถแต่ละคันที่ผมเซตอะผมเซตไม่เหมือนกันผมเซตตามลักษณะรถตาม character ของรถแล้วก็ความต้องการของลูกค้าอีกทีหนึ่งในรถรุ่นต่างๆการปรับเซตไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการดีไซน์ออกแบบการทำช่วงล่างของแต่ละคันนั้นผมดีไซน์ให้เป็นเคส
อืม อ่า
by case
อืม
หรือถ้าคนไหนที่ต้องการมากกว่าปกติขึ้นมาอย่างเช่นรถ motorhome campervan หรือจะเป็นเบนซ์
อืม
Sprinter คันใหญ่ๆที่โช้คจากโรงงานมาคุณภาพประมาณหนึ่งแต่ต้องการประมาณที่ดี
อืม อ่า
ทางที่ผมรับ set up หมดเลยใช่ครับ
จัดได้หมด อ๋อ สมเช้งเจ๋งมากชื่นชมเลยครับ
นะครับ ครับ เป็นไงพี่ลงจากรถมาเหงื่อแตกเลย
สุดฮะสุดจริงๆ
feel ที่ได้เป็นยังไงบ้างครับพี่
เรียกว่าแค่ต่างไม่ได้แต่ว่ามันโคตรต่างเลยครับมันนุ่มขึ้นมันสบายขึ้น
ครับ
มันเห็นถึงความแตกต่างโคตรชัดจริงผมอยากจะบอกไปถึงทุกคนเลยที่ใช้รถฮุนไดหรือจะรถยี่ห้อไหนก็ตามแต่นะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถนะเรื่องช่วงล่างก็ตามแต่นี่ปรึกษาคนนี้ครับส้มเช้งฮะ เอ ซี Power รับรองว่าคุณเข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วคุณจะออกไปแบบมีความสุข
ครับขอบคุณพี่หมอมากๆคลิปหน้าเราจะไปลองรถกับท่านไหนหรือรถอะไรและมีความรู้อะไรต่างๆมาฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ฝากด้วยนะฮะของเขาดีจริงๆ เอ ซี Power
Power
มึงนี่ professional มึงมืออาชีพเลยกูนับถือมึงเลยหนึ่งในใจกู
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus